เราสิเว้าถึงเรื่องสุขภาพนี่ต่อไปว่า เมื่อเฮาเกิดมาเป็นคนเนี่ย ได้ รูปร่างได้ชีวิตมาจากพ่อจากแม่แล้วนี่ วิญญาณ ก็ได้มาจากอานุภาพของดวงดาว ประกอบเข้ามาแล้ว หลังจากนั้นบาดนี่หันใจวาบวาบอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็กินนมแหละ กินนมแล้วก็มากินข้าวกินน้ำแหละก็มามีอายุแล้วแต่งการแต่งงานแล้วก็มาใหญ่แหละมาเฒ่าแหละ บาดนี้นี่ พยาธิเด้ เนี่ยมาเว้าอวยถึงพยาธิครับว่าเฮาเป็นหยังคือเป็นพยาธิแบบที่ว่า บ่ฮู้ว่ามันเป็นพยาธิอีหยังแต่ว่าปัวมันคือบ่เซา หาหมอใดแล้วก็แล้ว มันคือบ่เซาว่าซั่น เดี๋ยวครับโสซองสอดตั้งใจฟังดีๆสิอธิบายให้ฟังว่า เศร้าเป็นจังไดบ่เศร้าเป็นจังไดเฮ็ดจังไดจังค่อยเศร้าเฮ็ดจังไดจังค่อยบ่เศร้า เฮามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับ เฮายังมีเวลาอีก สี่สิบนาทีอยู่ดอก ได้เข้าใจแน่ๆครับว่าเอ๊ะมันเป็นหยังคือบ่เศร้าว่าซั่นว่าทั้งเศร้าปีแล้วเป็นเบาหวานมานี่ว่าซั่น มันคือบ่เศร้าจักเทื่อว่าซั่นอยากกินหยังก็บ่ได้กิน มีแต่คาร่ำว่าซั่นย่านแต่ผิดป่านนั้นก็ยังสิตายอยู่ว่าซั่น คือยาบำรุงธาตุหลานหลงนี่ เป็นยาอายุวัฒนะครับยาบำรุงธาตุ อยู่ในประเภทยาอายุวัฒนะ เอา คันว่ายาอายุวัฒนะแล้วบัดคือว่าแก้นั่นแก้นี่ปัจจุวาอีกได้กันถามสอมาอีกครับ ก็คือว่าคนเฮานี่เด้อ เกิดมาแล้วเนี่ยขั้นบ่ตายไว้นี่เพิ่นเอิ้นว่าอายุวัฒนะครับ คันเกิดมาแล้วตายไว้นี่เอิ้นว่าอายุสั้น วัฒนะวัฒนานี่แปลว่า เจริญก้าวหน้ายืนยาว วัฒนะ ก็แปลว่าเจริญก้าวหน้าครับ คันวัฒนานี่แปลว่าเจริญก้าวหน้ายืนยาว นี่ความหมายว่า ยาอายุวัฒนะ ก็คือยานี่กินให้อายุยืนยาวครับ เป็นหยังจังว่าจังสั้น คนที่เสียอายุยืนยาวนี่ต้องหนึ่ง บ่เจ็บบ่ป่วยบ่เจ็บบ่ไข้สุขภาพสมบูรณ์ บ่ขับรถไปตำกันบ่ขับรถเลยโค้งไปตำกกบักขาม นี่ บ่เศร้าหันใจ อันนี้ล่ะ จังเอิ่นว่าอายุวัฒนะครับอยู่ไปได้ฮอด สามหมื่นมือขึ้นไปเอิ่นว่าอายุวัฒนะครับ คนที่มีอายุวัฒนะคือคนบ่เจ็บบ่ป่วย อยู่ได้ดนครับ ที่ถามว่าเอ้าคนบ่เจ็บบ่ป่วยอยู่ได้ดนนี่บ่แม่นสิมีแต่คนห่างคนมีเท่านั้นบ่คนทุกข์คนยากมันสิอยู่ได้ยืนอยู่บ่ว่าซั่นบ่เกี่ยวกันครับ บ่เกี่ยว อ่า คือคนเป็นเบาหวานนี่ล่ะ ถามว่าคนมีเงินหลายๆเขาเจ้าบ่เป็นดอกเบาหวานว่าซั่น เป็นแต่คนทุกข์นี่ล่ะว่าซั่น จักแล้วล่ะครับเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์เห็นข่าวในโทรทัศน์ว่า พระคุณเจ้าองค์หนึ่งครับ อยู่แถวปทุมธานีนี่ มีข่าวออกมาว่าเป็นเบาหวานขาดำแล้วก็มีนายแพทย์ปริญญาอยู่ในหันหกคนครับ ประคบประงมรักษาอยู่หัน ขาก็ยังเปื่อยอยู่คือเก่าอยู่ครับ เพิ่นก็มีเงินเป็นพันพันล้าน มีบริวาร โอ้บ่แม่นน้อยครับสามสิบล้านเป็นอย่างน้อยบริวารทั่วโลก แต่ว่าก็เป็นเบาหวานครับ <laughs> บ่เศร้า แพทย์ปริญญาแพทย์คัดสรรมาเลยครับหกท่าน นั่งรูปนั่งค่ำอยู่หั่นครับบ่เศร้าครับ บ่จำเป็นบ่เกี่ยวกันดอกว่าสิมีเงินหรือบ่มีเงิน เป็นได้ทั้งนั้นล่ะครับ แล้วก็เศร้าเด้เศร้าได้ทั้งนั้นครับบ่ว่าสิมีเงินหรือบ่มีเงิน แบบเดียวกับเฮาไปลงหนองหาปลานี่ล่ะครับ ไปลงป่าน้ำกันหนองหนึ่งนี่ ผู้มีหวิงผู้มีสะดุ้งผู้มีแหสิบสองศอกก็มีแหเจ็ดศอกก็มี ผู้ลังคนบ่มีหยังไปหางมครับ หาลังเทือนี่อ้ายแต่มือเป่าไปงมเปอะฟังนี่ได้ห้าวขาต้อยนี่ก็มีเด้ <laughs> มันง่อมครับ ง่อมแล้วพอดีค้ำไปค้ำไปไปพ่อพอดีหัวหม่นหญ้าป้องอยู่กับเล่า มือจกเหงือบมันซะแล้วก็ เล่าขึ้นมาโลดครับ ไอ้เจ้าแหสิบสองศอกนี่ทวนทวนอยู่กลางหนองมันบ่ได้จักโตครับ เพราะว่ามันตาห่างในสิบสองศอกปลาซิวมันก็ปัดบ่อยู่ ปลาขาวทอสองนิ้วนี่มันก็บ่อยู่ครับถ้าเอาแต่บัก กำคัดกำคัด มันพันหนีมาเปิดฟังเบิดครับหนีมาอยู่ฟัง เป็นอย่างสั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ขาสิเว้าในต่อไปนี้นี่ ฟังเบิ่งครับ พ่อแม่ให้มาคือให้ร่างกาย กับ หัวใจ แต่ว่าจิตนั่น วิญญาณนั่นได้มาจากอานุภาพของดวงดาว ฟังไว้เด้อแม่ใหญ่เป อืม เมื่อเป็นจังซี่แล้วนี่ ฮานี่พ่อแม่เฮาเด้ นี่พ่อแม่เฮาเด้ ถ้าเฮาบ่ฮู้จักพ่อส้นแม่ส้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเฮาก็เบิ่งในนามสกุลเดิม นามสกุลนอนเปื่อยบ่หรือนามสกุลโคกกว้างบ่หรือนามสกุล อีหยังก็ว่าไปครับเฮาสิได้ฮู้จักว่าอยู่ไส เกิดอยู่ไส อยู่ใน ปฐมภูมิใดครับ เช่นว่าอยู่หม่อง เปียกตมบ่หรือว่าหม่องแห้งแล้ง หรือว่าอยู่เทิงภูเทิงดอยคือยังอยู่ภูค่าภู เบี้ยพุ่นทั้งแถวพวกมงเขาอยู่พุ่นอยู่ไทยดำอยู่บักกำพุ่นบ่ หรืออยู่เสียงขวางแถวทงไหหินพุ่นบ่ หรืออยู่ฝั่งทะเลคือเวียดนามคือเขมรคือไทยอ่าวไทยนี่บ่ ต่างกันครับบรรยากาศหรืออากาศที่เกิดมาที่ สมสู่อยู่ในสุขภาพร่างกายนี่ต่างกันครับ อย่างคนปักใต้ กับคนภาคอีสานนี่ผิวพรรณก็บ่คือกัน ฐานะในทางปฐมภูมิมาธาตุนี่ก็บ่คือกันครับ แต่ที่นี่จิตใจเด้ จิตใจนี่ขึ้นอยู่กับ การประกอบด้วยหนึ่ง หัวใจ ที่ได้มาจากยิ่งเวียนซ้ายซ้ายเวียนขวาที่พ่อแม่ให้มานี่ล่ะ ซึ่งธาตุพ่อกับธาตุแม่ประกอบกัน ออกมาจึงได้หัวใจมาแต่ว่ายังบ่มีวิญญาณครับ วิญญาณนั้นสิได้มาจากอานุภาพของดวงดาว เลมูนเซกันเป็นอาซา ภาษาฝรั่งเข้ามาอาบให้ เอามาอาบให้คือเฮาอาบน้ำมนต์นี่นะคือไปเฮี้ยนคาถาไปเฮี้ยนของขลังนี่แหละต้องอาบอาบยาครับ <laughs> อันนี้คืออาบเขาเอิ่นว่าพรหมลิขิต ก่อนที่สิเป็นลายมือ เพราะว่าดวงดาวนี่มาอาบให้แล้วเด็กน้อยมัน กำกำปั้นสั่น ให้กันเด้ อันกำกำปั้นนี่ล่ะมันสิเป็นลายมือครับ เพื่อสิเป็นเขาเอิ่นว่าพรหมลิขิต สิเดินทางชีวิตไปสิตายโหงบ่หรือสิไข่ตาย หรือสิถือเขาฆ่าตายจังสิมันมีอยู่ในลายมือหั่น คือ ถ้านิ้วมือเนี่ยถ้าลายมือฝ่ามือตัดฝ่าขีดแล้วบ่มีเส้นอื่นขีดหั่น บ่ตายโหงนี่ก็ ประสบอุบัติเหตุอย่างสนิทว่าแปะตายครับ เป็นจังสั่น นี่คือผู้ข้าได้เล่าให้พอสี ฟังนั่นน่ะบ้านโพไซนะ <laughs> นี่ฟังต่อครับ เท่านี้ว่าเรื่องสุขภาพบาดนี้ ที่ได้มาจากโคตรจากแนวนี่บางคนก็ได้มาจากพ่อจากแม่นี่ที่สมบูรณ์โตสเปิร์มสมบูรณ์ก็มีบ่สมบูรณ์ก็มี เนื่องจากพ่อแม่นั่น เป็นเหตุครับ จังเอิ่นว่ากรรมพันธุ์กรรมพันธุ์นี่หมายความว่าวิธีการที่พ่อแม่ปฏิบัติมานั่นแม่นหยัง กินเคมีลงไปหลายๆบ่หรือสวบแต่ผงชูรสเข้าไป หลายๆบ่ใส่ตำบักหุ่งเทื่อละซ้อนเทื่อละบวงเท่าใดก็บ่พอ ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านใดเขาใส่ผงชูรสให้หน่อยอย่ามากินน้ำหัวมันเด้อมันแพงผงชูรสนะ <laughs> เป็นจังซี่อยู่บ่ครับ ผงชูรสก็เอิ้นว่าโซเดียมกลูตาเมตโซเดียมตัวนี้มันเฮ็ดให้บีจืด เลือดจืดน้ำยางเหลืองจืด แล้วก็กลายมาเป็นเยี่ยวหวานครับ เป็นอย่างสั้น ผงชูรสนี่บ่ได้มีคุณค่าทางอาหารถามแพทย์เบิ่งโลดครับแพทย์ ด็อกเตอร์อยู่โรงพยาบาลก็ถามเพิ่นโลดเพิ่นบ่ตัวดอกว่าผงชูรสนี่มีคุณค่าทางอาหารบ่กินแล้วมันเฮ็ดให้ ดีบ่ว่าซั่นบ่มีครับ มีแต่เฮ็ดให้ลิ้นแซ่บซื่อๆแล้วก็มาเฮ็ดให้เลือดจางบีจางน้ำยางเหลืองจางก็จังค่อยเกิดเป็นยึง เกิดเป็นท้องยึงเกิดออกห้อนข้อ คือยังเมเปเนี่ย ยึงแล้วก็ออกห้อนข้อ อ่าแล้วก็ไปหาหมอหมอก็เอายาให้ ให้แล้วก็แก้มาได้สองสามมื้อสี่ห้ามื้อก็เที่ยวอีกเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวไปก็เอาไปเอามากินหลายขึ้นหลายขึ้นเอาไปก็มาลงไตลง เบาหวานลงหันลงนี่ขึ้นสมองไปทั่วทีบทั่วแดนครับเอาไปเอามาก็มีหยังก็ขายหมด ข้อบ่อยากตายครับ นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นนี่ฟังโสซองสอดแล้วเว้าตรงไปตรงมาเว้าแบบหมอครับผู้ขาบ่ได้เว้าสำออย บ่แม่นว่าเว้าให้ติดสำออยให้ติดให้มักให้คิดถึงบ่เศร้าแล้วให้ซื้อยาบ่แม่นอย่างสั้นครับ คันท่านเห็นว่าบ่ เอามาบำรุงธาตุก่อนหน้าว่าสั่นสุดแท้แต่ท่านสิตัดสินใจกันละเพราะว่าผู้ขาเว้าตรงไปตรงมา ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีแต่นี่บ่ได้บอกว่ากินแล้วเศร้าบ่แม่นจังสั้นครับ สุดแท้แต่ธาตุของท่าน กินไปเพื่อบำรุงให้ธาตุมันดีขึ้น ถ้าบีดีเลือดดีน้ำยางเหลืองดี อายุก็ยืนเท่านั้นล่ะครับ บ่ตายไว สุขภาพร่างกายก็ดี หน้าแดงแห้งเต็มครับ ถ้าเลือดบ่ดี น้ำยางเหลืองบ่ดีบีบ่ดีแล้วก็ สักสักโซ่ยโซ่ยครับ ไปโลดไปหาหมอใส่ก็ไปครับ บ่มีมือเศร้าแบบเดียวก็เอาปืน ใหญ่ปืนกลไปยิงนกจิบนี่แหละบ่ถืกมันจังไดมันก็บ่ตายครับ เออคันแม่นว่าเอาลูกน้อยๆทอในบักง่านี่คือทอเม็ดเข่านี่ยิงไปถืกมันก็ลูกเดียวเท่านั้นตกแว่นครับ คือกันกับยา ยาท่านที่ซื้อมาจากประเทศใดก็ตาม หลอดละแสนสองแสนก็ยาเอามาฉีด เม็ดละหมื่นก็ยาเอามากินบ่เป็นประโยชน์ครับเพราะว่ามันบ่ถืก มันบ่ถืกแนวเป็น เป็นอย่างสั้น ยาที่ขอได้ซื่อๆหรือว่าไปลกเอาอยู่ป่ามากินมันกันมันถืกมันก็เศร้าครับ เป็นจังสั้นบ่ได้หมายความว่ารวยหรือจังเศร้าทุกข์หรือบ่เศร้าดอกบ่แม่นจังสั้น หรือว่าเป็นมาเก้าปีสิบปีมันสิเศร้าบ่นอเศร้าครับคันยาถืก ยาถืกพยาธิ เพราะฉะนั้นผู้ขาเลยสิบอกไว้ว่าจังซี่โรคพยาธิที่เกิดขึ้นมันมีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่ง ก็คือโรคที่เกิดอาการป่วยอาการอาพาธที่เกิดจากธาตุ เขาเอ่นว่าธาตุวิพัง อันที่สองอาการเจ็บอาการป่วยนี่ เกิดจากอุบัติเหตุเอิ่นว่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นหมอก็มีสองหมอคือหมอโบราณกับหมอปัจจุบัน ยาก็มียาโบราณกับยาปัจจุบัน อาการป่วยอาการไข้ก็มี โบราณกับปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ถ้าป่วยด้วยธาตุเขาเอิ่นว่าป่วยด้วยโรคโบราณต้องใส่ยาโบราณใส่หมอโบราณ เป็นจังสั้นครับ สิสังเกตเห็นว่าหมอปัจจุบันเป็นหยังคือจังปัวเบาหวานบ่เศร้าสั่นว่าซั่นกับคนละหมอเด้ครับ เพิ่นเป็นหมอปัจจุบันเด้หมอวิชา บ่แม่นหมอพหุสูตรครับ หมอวีซ่า ที่ไปเรียนมานำฝรั่งอังกฤษมีเงินทุนหลายๆให้ลูกส่งลูกไปเรียนต่างประเทศได้วีซ่าอย่างดีมาก นั่นล่ะครับหมอวีซ่า เป็นอย่างสั้นครับ แต่ที่นี่ว่าหมอโบราณนี่คือในเมืองไทยนี่เป็นหยังคือบ่มีผู้ยอมรับก็เพราะว่าบ่มีผู้รับรองบ่มีใบรับรองครับ บ่คือหมอต่างประเทศหมอวีซ่านี่ พิสูจน์ได้ แยกออกเป็นวีซ่าวีซ่าพิสูจน์ได้คือกันกับ อ่าเฮ็ดอันเนี้ยพวกที่จบอิเล็กทรอนิกส์มานี่มีผู้รับรองครับเพราะอันนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่า A E I O U อหยังต่างๆเหล่านี้ล่ะครับ เนี่ยเป็นอย่างสั้นเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็น electric เป็น อีหยังต่างๆเหล่านี้ครับเป็นเทคโนโลยีเหล่านี้มีผู้รับรองครับ ก็จึงถือได้ว่า บ่มีหมอโบราณผู้ใดดอกไปเป็นปลัดกระทรวงครับมีแต่จบมาจากต่างประเทศทั้งนั้นละจึงได้เป็นปลัดกระทรวงกันหมอโบราณนี่ <laughs> ได้ไปเฝ้าแต่ทบีบเอ็นเท่านั้นในโรงพยาบาลครับ